มานั่งรรมาทานใหม่ๆไม่อยากจะอะไรยินอะไรมันกวนเราเอาขี้พึ่งมาอุดไไหูไว้อุดเลกไปอยากให้ตาบอดมันจะดีป็นเงียบนะเง้เอาขี้พึ่งมาอุดเดี๋ยวก็นั่งอยู่ในป่าเงียบยิแต่มันเงียบแต่ป่าตรงนี้มันมีเงียบมันวุ่นก็เลยคิดไปเออไอค้คนหูหนวกตาบอดแต่มันเป็นพระอาหารหันได้ นีก็คิดไปอย่างนี้นี่ทรมาเรียกว่ามันไม่รู้อะไรว่ามันเป็นอะไรจึงทาหาอย่างนั้นอาจจะมาโง่มาแล้วเดี๋ยวนี้มันก็ยังโง่ก็ยังไม่หมดเหมือนกันแนตะ่ยังมีโง่ติดมาอยู่มันมากนะดังนั้น,นจึงมาพูดให้โยมฟังให้เข้าใจเช่เรามานั่งตรงนี้เราตั้งใจว่าจะมาสงบนะมาสอนแกก่อนทำความสงบนะแล้วก็ตั้งใจให้มันสงบไปนั่งใี้มันสงบนะ บางทีพอนั่งไปคลทิปหนึ่งก็เสียงเครื่องบินมันฮือเสียงรถมันฮือมาต่อไม่สบายใจแล้วไม่สงบนะนึกว่าเสียงเครื่องบินมากวนมากวนเรานึกว่าเสียงรถมากวนเรานึกว่าเพื่อนทั้งหลายนี่มากวนเราเอก็เลยไปนั่งทะเลาะกับอารมณ์อยู่นั่นแหละไปนั่งทะเลาะกับเสียงคน ไปนั่งเลาะกับเสียงรถไปนั่งทะเลาะกับเสียงเครื่องบินเพราะเราต้องการสมบุเสียงเครื่องบินมันดังเสียงรถมันดังก็นึกว่าเสียงเครื่องบินเป็นอันตรายเสียงรถเป็นอันตรายก็เลยไปทะเลาะกับเสียงเครื่องบินอยู่นั่นเละไปทะเลาะกับรถอยู่นั่นเนี่ยหารู้ไหมว่าเราไปเราไปกวนเขาไม่ใช่เข้ามากวนเราเนี่ย กงกันข้ามเลยเนึ่ว่าเขามากวนเราไอ้ควานเป็นจริงเรามาันไปกวนเขาถ้าเรารู้จักว่ารถมันมันก็เป็นประโยชน์เหมือนกันถ้าให้มันเป็นรถอย่าไปยึดหมายมันเครื่องบินก็เป็นประโยชน์ของมันถ้าเรารู้จักมันมันก็ไม่กวนเรานะที่เรามานี่เราเดินมาหรือนัง่งรถมาหรือเปล่าเนี่ยมาที่นี่รถมีเสียงไหมที่เราเดินมาที่นี่ นี่นั่งมันมาถึงนี่ทําไมไปให้โทษมันว่าเสียงรถมันกวนเราถ้ารถไม่มีเสียงมันจะนําเรามาถึงนี่หรือเปล่าก็าไม่รู้เราคิดอย่างนี้ว่าปัญหาก็หมดใช่ไหม่ะนี่เราเรื่องเราเป็นเรารถเป็นรถวางใปคน้าที่เราทางมันก็สบายอนะไรนั่นเนี่ยอันนี้เราก็เพราะเราที่ไปไม่รู้จักว่าอะไรมันเป็นอะไรมันถึ่งเป็นอยู่อย่างนี้ให้เป็นย่างนั้น อย่างนั้นให้พวกคุณเข้าใจอย่างนั้นอมพวกเราพวกเราทุกคนในนี้นี่คือไม่รู้จักอะไรมันเป็นอะไรมันก็วุ่นไปหมดถึงนั้นเนี่ยนั่งกรรมฐานก็เหมือนนั่งกองไฟมันร้อนมันร้อนมันนลงไฟมันร้อนคือไม่รู้จักอะไรต่ออะไรมันเองเสียงมาก็ทบหูก็ปล่อยให้มันคืนไปบ้านมันซะจะหมู กลิ่นมากระทบจมูกก็ปล่อยให้มันไปตามเรื่องนะรถที่มากระทบริ้นก็ปล่อยให้มันเปนะอไรที่มากระทบร่างกายโกตธผ่านก็ปล่อยให้มันไปเนยอารมณ์ที่มันเกิดกับใจนั้นก็ปล่อยให้มันไปเสียงันก็หมดเท่านั้นแหละเราจะเป็นอิสระเท่านั้นแหละนี่มันยากเพราะเราคิดผิดมันลาบากเพราะเราคิดผิดเราไปกวนเขาเข้าใจว่าเขามากวนเรา